หวัดดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ยายสมัยมาทอดไข่เจียวนะคะ ไข่เจียวหอมๆ ค่ะ อาหารเช้าของยายสมัยค่ะ ไข่เจียวแล้วก็ตำแจ่วนะคะ แต่อันนี้สิทอดไข่เจียวก่อนจ้า มื้อนี้แก๊สหมดค่ะ ถ่านก็บ่มี เลยใช้เตาแก๊สปิกนิกน้อยนะคะ นี่คือเตาแก๊สปิกนิกน้อยค่ะ ใช้สำรองนะคะ กลับไข่ขึ้นมาให้เหลืองจักหน่อยนะคะ จั่งสิแซ่บเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เตาแก๊สตัวนี้กะสิช้าแหน่จักหน่อยค่ะ แต่เดี๋ยวเพิ่นกะฮ้อนนะคะ อากาศมื้อนี้กะอึมครึมแหน่จักหน่อยค่ะ คือฝนสิตก ยายสมัยก็เลยบ่ออกไปทางใดนะคะ ใช้แก๊สปิกนิกไปก่อนค่ะ ทอดไว้ให้หลานค่ะ เดี๋ยวเพิ่นกลับมาจากโรงเรียนจ้ะพี่น้อง หลานชอบกินจ้ะ นี่ค่ะพี่น้อง ทรงคือฝนสิตกค่ะ ลมๆ นี่ค่ะพี่น้อง ไข่เจียวหอมๆ ก็เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ยายไหมก็สิไปตำแจ่วไว้ค่ะ ตำแจ่วกินกับข้าวเหนียวเนาะค่ะ เพราะว่าสิอบกระดูกหมูค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ตำแจ่วนะคะ พริกกระเทียมหอมค่ะ พร้อมทั้งใส่บักกอกด้วยค่ะ มันจั่งแซ่บค่ะ หมูยายไหมอบก็สิอบแห้งๆ ค่ะ คือบ่ให้มันมีน้ำมันปานใดนะคะ กินกับข้าวเหนียวค่ะ ก็มีทอดไข่ไว้ให้หลาน แล้วก็ตำแจ่วกินกระดูกหมูนะคะ มีผักเม็กค่ะ ตำป่นปลาทูนะคะ ผักเม็กก็ไปเก็บมาจากสวนค่ะ ออกไปสวนมันนะคะ ออกไปเบิ่งสวนมันก็เลยได้เก็บผักเม็กมาค่ะ ยอดเพิ่นกำลังงามค่ะพี่น้อง ต้นก็ใหญ่เติบค่ะ สูงท่วมหัวนี่ล่ะ ยายไหมก็ได้มากำหนึ่งค่ะ เอามาจิ้มกับป่นนะคะ มาเด้อค่ะพี่น้อง มากินข้าวนำกันนะคะ นี่ก็ต้นผักเม็กยายไหมค่ะ นี่ค่ะ ต้นผักเม็กอยู่ข้างกำแพงสวนไอ้มันไหมคะ สวนมันค่ะ นี่เป็นสวนมันนะคะ นี่ค่ะ ต้นใหญ่ค่ะ ก็เก็บต่ำๆ เพิ่น ปลูกมันสำปะหลังไว้ค่ะ ข้างฮั้วเพิ่นสิมีผักเม็กต้นงามๆ นะคะ ก็เลยไปเก็บแหมค่ะพี่น้อง คิดอยากก็เก็บได้กำหนึ่งค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง กำลังยอดงามเลยค่ะ เอากินกับหมี่